วิธีรักษาสิวอุดตัน สิวอักเสบ ลดความมันบนผิวหน้าด้วยสมุนไพรในครัว โดยไม่ต้องใช้ยาแต้มสิว ฉีดสิว ใช้วิธีนี้ก็ยุบได้ เตรียมใบสะระแหน่หรือใบมิ้น 4-5 ใบ โดยล้างน้ำให้สะอาดก่อน ใบสะระแหน่นั้นมีสรรพคุณในการต้านเชื้อ ช่วยลดอาการอักเสบของสิว ทำให้สิวแห้งและหายเร็ว ยังช่วยบรรเทาอาการคันตามผิวหนัง แก้ผื่นคันได้ ใบโหระพา 4-5 ใบ โดยล้างน้ำให้สะอาดก่อน ใบโหระพานั้นมีสรรพคุณในการช่วยขับหัวสิว และต้านการเจริญเติบโตของเชื้อสิว ยังช่วยลดอาการอักเสบของสิว ช่วยดูดซับสารพิษออกจากผิวหนังได้ นำมาหั่นหรือตัดให้ละเอียด เติมน้ำมะนาว 1 ช้อนชา มะนาวนั้นช่วยลดความมัน ทำให้สิวแห้งเร็ว และยังช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่คอยอุดตันตามรูขุมขน และนำไปบดให้พอแหลก วิธีใช้ล้างหน้าให้สะอาดก่อน นำข้าวต้มบาตรจุ่มลงในส่วนผสม และแต้มบริเวณที่เป็นสิวอุดตันหรือสิวอักเสบ หรือนำมาแต้มบริเวณที่เกิดความมันบ่อยๆ เช่นจมูก หรือตามทีโซน ทาทิ้งไว้ 15-20 นาที เมื่อครบเวลาล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำวันละ1ครั้งจนกว่าสิวจะยุบตัวแล้วหายไป สำหรับสูตรนี้ถ้าคุณหาสมุนไพรได้ไม่ครบ คุณสามารถเลือกใบสะระแหน่หรือใบโหระพาอย่างใดอย่างหนึ่ง ผสมกับมะนาวในการแต้มสิวได้ค่ะ มาลองทำตามกันดูนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ